สนับสนุนโดย ยาน้ำแก้ไอเด็กตรามิสเตอร์เฮิร์บบรรเทาอาการไอ ขับเสมหะ ปุ๋ยตรากระต่าย สูตร สิบหก แปด แปด มาตรฐานมาครบ คุณภาพมาคุ้มผลผลิตมาชัวร์ แว็กซี่ ผลิตภัณฑ์ดูแลเครื่องหนัง เป็นที่นิยมแพร่หลาย ไอชิน น้ำมันเครื่องเกรดพรีเมียม เกสรน้ำมันพืชคุณภาพ ได้รับการการันตีรสชาติในระดับสากล
สวัสดีครับผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ติดตามทุบโต๊ะข่าวช่วงที่สองนะคะ อยู่กับคุณพุทธอภิวรรณดิฉันธนันนภัทรค่ะ
เดี๋ยวก่อนที่จะตัดสัญญาณกลับไปติดตามงานพระราชทานเพลิงศพนะครับสำหรับผู้เสียชีวิตนะครับทั้งหมด สามสิบเจ็ด ท่านบวกเด็กหนึ่งคนในท้องของคุณครู ผมขอแทรกเรื่องนี้ก่อนก็แล้วกันคุณผู้ชมครับเพราะถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ตอนนี้มันกำลังกลายเป็นปริศนา คือระหว่างถูกฆาตกรรมหรือทำร้ายตัวเอง แต่ที่มันแปลกก็คือถ้าบอกทำร้ายตัวเอง คนเราจะเผาตัวเองทั้งเป็นได้ยังไง แล้วตอนที่ไปเจอศพคุณผู้ชมครับเอาจริงคือมันแทบจะไม่มีแรงจูงใจอะไรเลย ที่ผู้ชายคนนี้คุณผู้ชมครับเพิ่งกลับมาจากเยอรมัน มาอยู่เมืองไทยไม่กี่วันสุดท้ายเขากลายเป็นศพ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ
ลูกสิผิดกันบ่นอยู่ตลอด คนบอกลำไร
นี้โดนจับเรียบร้อยแล้วนะครับ พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ารีบกลับมาครับ
เครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์ สดชื่นได้ลุ้นทองแสนทุกเดือน รวมมูลค่า สอง ล้านบาท แจกรางวัลที่ หนึ่ง ขวดสปอนเซอร์ทองคำมูลค่า หนึ่งแสนบาท รางวัลที่ สองสร้อยคอทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท add ไลน์สปอนเซอร์เพื่อลุ้นรวยทองถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ขอต้อนรับสู่อนาคตที่การสื่อสารไร้ขีดจำกัด การใช้ชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิม แบงค์ประชุมได้ทั้งทั้งที่อยู่บ้าน แม่ไม่มีขาดตอน มิวได้ไปในที่ที่ไม่ได้ไป
มิวแม่ตามไปเก็บผ้า
เอิร์ธได้เรียนจริงจัง เราจัดสรรคลื่นความถี่เพื่อรองรับเทคโนโลยีการสื่อสารที่หลากหลาย อย่างเท่าเทียมและทั่วถึงเพื่อให้อนาคตที่ดีเป็นของทุกคน
เหงื่อก็เยอะ วงแขนก็คล้ำ ใหม่ Nivea Max Protect บอกลาสองปัญหา ทั้งช่วยลดเหงื่อนาน สี่สิบแปด ชั่วโมง และมีไมโครวิตซีซึมลึก ให้วงแขนดู bright แห้งสบายยาวนาน พิเศษเพียง เจ็ดสิบเก้า บาท ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
ได้เวลาดื่มดีเซเว่นชาหมักคอมบูชาแล้ว
ดีเซเว่นดีเซเว่นดีเซเว่น ชาหมักคอมบูชาดีเซเว่นดีเซเว่นดีเซเว่นอร่อยและมีไฟเบอร์ดีเซเว่นดีเซเว่นดีเซเว่นชาหมักดีต้องดีเซเว่น
ดีเซเว่นชาหมักคอมบูชาใช้ใบชาอูหลงคัดสรรหมักจนได้คอมบูชาที่ดี มีไฟเบอร์สูงนำเข้าจากอเมริกา อร่อยสดชื่นมีประโยชน์
เห็นดีเซเว่นในมือผมไหม
ก็ไปซื้อเลยสิครับ
ถ้าให้เลือกหนึ่งข้อเพื่อชีวิตที่ดี คุณจะเลือกอะไร เลือกสวย เลือกรวย เลือกไม่เสพยา เลือกให้ดี
เริ่มใหม่ยังไม่สาย ร่วมเป็นพลังป้องกันยาเสพติดทุกคนทำได้
เนสกาแฟซองม่วง สูตรน้ำตาลน้อยกว่า อร่อยมาก อร่อยมาก ดื่มเนสกาแฟซองม่วงนะคะ
ช่วยด้วย
นี่เลยเม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่รสมะขามป้อม อย่าลืมล่ะ เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่
We love Apache นมเปรี้ยวริชาสน้ำตาลน้อยกว่า อร่อยอร่อย ดีดี Richas
แม่ผมแนะนำให้ใช้เซนโซไดมัลติแคร์ที่ครบ ห้า คุณประโยชน์ ช่วยลดการเสียวฟัน ช่วยให้ฟันแข็งแรง ลมหายใจหอม สดชื่น
ใช้แล้วดี เชื่อแม่
ดูแลครบเกินคุ้ม พิเศษ เก้าสิบเก้า บาท ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้ลองเลย
ชีวิตทุกวันนี้เต็มไปด้วยบทบาท และสิ่งที่คนอื่นอยากให้เป็น แค่มีเวลากับ Moccona Trio Espresso ก็ได้สัมผัสความเข้ม ดื่มด่ำ moment เข้มๆ แบบที่ชอบ Moccona Trio Espresso
Harpic Power Blue Matic ช่วยทำความสะอาดทุกครั้งที่กดน้ำ ใช้ได้สูงสุด สามร้อย ครั้ง ใช้คู่กันยิ่งสะอาด
รู้ไหม การลดเสียงในโฆษณา ช่วย save หูคุณได้ และรู้ใจก็ช่วย save คุณ เพราะไม่มีคู่กรณีก็เคลมได้ รู้ใจ save ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์
ใครๆก็เลือกดีน่า
ว้าว
เราเลือกดีน่างาดำ นมถั่วเหลืองบวกงาดำ ดีน่ามีค่าการต่อต้านอนุมูลอิสระสองเท่าจากสูตรเดิม เลือกสิ่งดีๆในแบบคุณ ดื่มดีน่า
อีกขั้นความอร่อยใหม่ สไตล์ญี่ปุ่น เมนไทโกะฟิชเบอร์เกอร์ ถึง สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่แมคโดนัลล์
เอาลาเต้เย็นแก้วหนึ่งค่ะ
ถ้าคุณหน้าเหมือนคนดัง อย่างนี้ต้องรีบละครับ
พี่คะ เอาระดับสองหวานน้อยค่ะ
ไม่ว่ารีบแค่ไหน ก็อย่าลืมสั่งหวานไม่เกินสองช้อนชา ลดหวาน ลดโรคจากสสส
คิว พี น้ำสลัด ที่เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด อร่อยชิวๆอืมจิ้ม รา ผัด จุ่ม หรือย่าง ไม่วน ไม่ซ้ำ ไม่จำเจ คิว พี เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
มาร่วมกันภัยอุบัติเหตุจากการดื่มแล้วขับเป็นศูนย์ จากไฮเนเกน ศูนย์จุดศูนย์
ฝ้าแดดลึก จุดดำ ผิวหมองคล้ำใต้ตา ครั้งแรกการนิเย่แอมพูเซรั่มวิตามินซีผสานไนอาซินาไมด์เข้มข้นสูง สามเปอร์เซ็นต์ช่วยลดเลือนฝ้าแดดลึก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ช่วยลดเลือนจุดดำ ผิวหมองคล้ำใต้ตา สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ใน หก วัน ลดเหลือ ยี่สิบเจ็ด บาท ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อีกขั้นความอร่อยใหม่ สไตล์ญี่ปุ่น เมนไทโกะฟิชเบอร์เกอร์ ถึง สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่แมคโดนัลล์
มาถ่ายรูปกัน ว้ายผมขาดหลุดร่วง ต้องนี่ Sunsilk Natural Anti Hair Fall พร้อมสารสกัดมะกรูด และอัญชัน ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงสองเท่า ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ หมดกังวลเรื่องผมขาดหลุดร่วง
นมเปรี้ยวริชาสน้ำตาลน้อยกว่า อร่อยอร่อย ดีดี ริชาส
มีน้ำปลาร้าตำนัวติดบ้านไว้บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ตำนัวอร่อย ตำนัวแซ่บตำนัวนัวนัว
ทำกินเองที่บ้านสบายใจ มีน้ำปลาร้าตำนัวติดบ้านไว้หรือยังคะ
น้ำปลาร้าตำนัวแซ่บนัวนัว
ผมแนะนำครับ
ฮาปิ Power Blue Matic ช่วยทำความสะอาดทุกครั้งที่กดน้ำใช้ได้สูงสุดสามร้อยครั้งใช้คู่กันยิ่งสะอาด
ดึกแค่ไหนเราพร้อมดูแล
สวัสดีครับ
บี เค ไอ Surveyor หนึ่งในบริการที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นกรุงเทพประกันภัยแค่คุณทุกย่างก้าว
เนสกาแฟซองม่วงสูตรน้ำตาลน้อยกว่าอร่อยมากอร่อยมาก ดื่มเนสกาแฟซองม่วงนะคะ
ปากแข็งนะใช่ไหม
อย่าไปบอกเขานะอย่าบอกเขา
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเชลโมบิลโททาวเกตหมื่นกิโลที่บีควิกฟรีไส้กรองฟรีค่าแรงเริ่มต้นแค่ห้าร้อยเก้าสิบบาท
ถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้
ดนตรี ชโลมใจ ความใส ชโลมกาย เภสัช Body Whitening Lotion ภาษากายของคนผิวสวย
โอ้คินเดอร์จอย
ครีมนมและโกโก้ผสานความอร่อยกับเวเฟอร์ไบต์กรอบสองชิ้น
อร่อยขอบคุณค่ะแม่
ค้นพบของเล่นใหม่จาก Kinder Joy
สนับสนุนโดยขอแนะนำเม็ดอมสมุนไพรรสมะขามป้อมอาปาเช่ I love อาปาเช่ แผลสดแผลที่มีหนองใช้แบ็คเท็กซ์มีตัวยามิวไพโรซิน Lobster สีตรากุ้งจากอุไรเพน ให้รักดูแลชีวิตไทยประกันชีวิต น้ำมันเครื่องเอเนออสน้ำมันเครื่องจากญี่ปุ่น
กลับมาดูเหตุการณ์นนทบุรีหน่อยครับผู้ชมฮะอันนี้น่ากลัวมากเพราะอยู่ๆเนี่ยเป็นผู้ชายคนหนึ่งมีอาการคลั่งแล้วกระโดดขึ้นไปทุบรถเนี่ยนะครับภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง